ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบแมนยูลัมเมนและเมาท์ตัวจริง ผียึดไลน์อัพอัดซันเดอร์แลนด์บุกฟัดหงเกมแดงเดือดศึกพรีเมียร์ลีกงวดนี้กลับมาผะบูกันหลังช่วงพ้นฟีฟ่าเดย์โดยมีโปรแกรมนัดบิ๊กแมตช์ให้น่าจับตามองในวันอาทิตย์นี้ 19 ตุลาคมลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์เก่าจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดทำศึกแดงเดือดโดยทีมเจ้าบ้านมุ่งมั่นที่จะกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้หลังประสบกับความปราชัย 3 นัดรวดในทุกรายการขณะเดียวกันปีศาจแดงซึ่งยังให้ความไว้วางใจในตัวรูเบน อโมริมหวังอาศัยฟอร์มที่แกว่งของหงแดงกำชัยชนะในเกมลีก 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกให้ได้ในยุคของกุนซือโปรตุเกส ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมน ประเดิมเฝ้าเสาได้อย่างน่าประทับใจในเกมเปิดบ้านพิชิตซันเดอร์แลนด์ 2-0 ซึ่งจะช่วยให้นายทวารชาวเบลเยียมยึดตำแหน่งมือหนึ่งของทีมได้อย่างแน่นอนแม้เกมแดงเดือดที่สังเวียนแข้งแอนฟิลด์ไม่ใช่เกมที่ง่ายเหมือนนัดสยบแมวดำกองหลังเลนี่โยโรมัตไทเดลิก ลุค ชอว์อโมริมค้นพบ3กองหลังที่ลงตัวแล้วหลังลองผิดลองถูกอยู่นาน2นานจากการโรเตชันนักเตะ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวกลางเดอลิกเริ่มทำหน้าที่ได้อย่างน่าไว้วางใจขณะที่โยโรแสดงให้เห็นว่ามีความคุ้นชินกับเกมลีกเมืองผู้ดีมากขึ้นเช่นกันส่วนอีกรายชอจะยังได้ลงสนามต่อไปเนื่องจากลีสโดมาร์ติเนสยังไม่พร้อมคัมแบ็ก กองกลางอามัดกาซิมิโลบูโน่แฟร์นันเดโกดาโลในส่วนของแดนกลางอาโมริมแสดงความชัดเจนออกมาว่าเขาพร้อมพึ่งพาอาศัยกองกลางทีมชาติบราซิลมากกว่าทั้งมานูเอล อูการ์เต้และคอบบี้ไมนูขณะที่แฟร์นันจะปักหลักทำหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์ซึ่งเป็นบทบาทที่เขาถนัดที่สุดสำหรับ2วิงแบ็กแมนยูไนเต็ดมีทางเลือกไม่มากนักหลังอโมริมจัดการโละทั้งอันโตนี่มาคัสแรดฟอร์ดอาเลนโดกานาโชและเจดอนซานโชทิ้งโดยอามัดจะรับผิดชอบพื้นที่ทางด้านขวาขณะที่พักหลังดาโลชิงตำแหน่งทางฝั่งซ้ายไปจากแพทริค ดอร์กูได้สำเร็จ กองหน้าไบรอัน เอ็มเบอโมเบนจามินเชสโกเมสันเมาท์เอ็มเบอโมกับเชสโกยิงประตูให้กับผีแดงได้แล้วทั้งคู่และ2นักเตะใหม่จะยึดโผ 11 คนแรกของทีมได้ต่อไป สำหรับตำแหน่งสุดท้ายคาดว่าเมาส์จะได้ลงเล่นต่อหลังยิงประตูได้ในเกมดวลกับทีมน้องใหม่ซึ่งส่งผลให้คุนย่าที่ยังไม่มีสกอร์กับผีแดงหนีไม่พ้นต้องรอเรียกตัวที่มานั่งข้างสนามอโมริมยันบรูโน่เป็นมือหนึ่งจุดโทษเช่นเดิมรูเบน อโมริมกุนซือแมนยูเต็ดยืนยันว่าบรูโน่ แฟร์นันด์ยังเป็นมือสังหารจุดโทษเบอร์หนึ่งของปีศาจแดงเช่นเดิมแม้พลาดหลายครั้งในฤดูกาลนี้ก็ตามแข้งชาวโปรตุเกสสังหารจุดโทษอย่างแม่นยำตลอดอาชีพค้าแข้งกับปีศาจแดงกระนั้นฤดูกาลนี้แฟร์นันด์ยิงจุดโทษพลาดถึง2จาก3ครั้งจากเกมเสมอฟูแล่มและแพ้เบรนท์ฟอร์ด ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาแต่ผมคิดว่าเขายิงจุดโทษไปแล้วถึง 70 ครั้งและเขายิงพลาดไปราวๆ 9 ครั้ง 2 ครั้งกับผม ผมเลยรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากอโมริมกล่าวพร้อมหัวเราะเบาๆแต่เขามั่นใจมากเขากำลังฝึกซ้อมยิงจุดโทษเขากำลังพยายามทำความเข้าใจว่าผู้คนกำลังจับตาวิธีที่เขายิงจุดโทษดังนั้นเขาจะเตรียมพร้อมเรามีผู้เล่นคนอื่นๆที่จะยิงจุดโทษได้หากเขาต้องการเช่นกันแมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างไบรอัน เอ็มเบอโมมาชุดคุนย่าและเบนจามินเชสโกในช่วงซัมเมอร์ซึ่งทุกคนสามารถซัดจุดโทษแทนได้แต่เมื่อถูกถามว่าแฟร์นันด์จะยังคงรับผิดชอบหน้าที่นี้ต่อไปหรือไม่อโมริมกล่าวว่าใช่เขาคือคนสำคัญในการรับมือเขายิงประตูได้เยอะรวมถึงจุดโทษเขากำลังก้าวผ่านช่วงเวลาแบบนี้เรามีตัวเลือกอื่นๆแต่ถ้าจำเป็นเราสามารถเปลี่ยนอีกครั้งได้แต่ผมมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าบรูโน่จะจัดการเรื่องนี้ได้ ได้ใจเด็กผีเชสโก้ส่งเสื้อแข่งใหม่พร้อมลายเซ็นหลังแฟนแมนยูได้ของสะกดชื่อผิดเบนจามินเชสโก้กองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชว์น้ำใจสุดประทับใจหลังส่งเสื้อแข่งตัวใหม่พร้อมลายเซ็นให้แฟนบอลในบ้านเกิดหลังพบชื่อของเขาบนเสื้อถูกสะกดผิดจากร้านค้าทางการของสโมสรเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อแฟนบอลชื่อยาก้าโพสต์ลงแพลตฟอร์ม x.com ว่ารู้สึกผิดหวังหลังได้รับเสื้อหมายเลข 30 ของเชสโก้จากร้านค้าออนไลน์เนื่องจากชื่อเชสโก้ถูกพิมพ์ผิดโดยเครื่องหมายกำกับตัวอักษรถูกกลับด้านทำให้ชื่ออ่านเพี้ยนจากต้นฉบับ เมื่อเชสโก้ทราบเรื่องเขารีบแก้ไขด้วยตัวเองโดยส่งเสื้อใหม่ให้แฟนบอลรายนี้ถึงบ้านพร้อมลงลายเซ็นเป็นของที่ระลึกต่อมายาก้าได้โพสต์ขอบคุณว่าทุกอย่างได้รับการแก้ไขแล้วต้องขอบคุณเชสโก้และทีมงานเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยจากร้านค้าแต่เป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่จากเขา ทั้งนี้เชสโก้ทำไปแล้ว 2 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และกำลังได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั้งในสนามและนอกสนามโดยตัวอักษร S ในชื่อสกุลของเชสโก้เป็นอักษรพิเศษอ่านออกเสียงเป็นชอช้างไม่ใช่สอเสือยกตัวอย่างเช่นชื่อของเขาเบนจามินเชสโก้นั่นเอง ต้องชนะบอสเจ๋งปลุกผีหยุดสถิติไร้ชัยในแอนฟิลด์รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถบุกไปชนะลิเวอร์พูลคาถิ่นแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ได้หลังหยุดสถิติไม่ชนะที่สนามแห่งนี้อย่างยาวนานลงปีศาจแดงไม่สามารถคว้า3แต้มเหนืออดีตสำคัญมานานกว่า 9 ปีในเกมพรีเมียร์ลีกโดยหนสุดท้ายคือการบุกมาชนะ 1-0 ในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 บอสเจ๋งเชื่อว่าทีมพัฒนาขึ้นเยอะนับตั้งแต่บุกไปเสมอ 2-2 ในเกมเมื่อฤดูกาลก่อนและคราวนี้อาจมีโอกาสเก็บ3แต้มมาครองหากเล่นด้วยหัวจิตหัวใจตั้งแต่เสียงนกหวีดแรก อาโมริมกล่าวว่าอย่างแรกเลยผมรู้ดีว่ามันมีความหมายต่อทุกคนที่นี่อย่างไรบ้าง ผมพยายามทำให้มันเป็นแบบเดิมเพราะสำหรับผมแล้วการเอาชนะทีมจากดิวิชั่น 4 ก็เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในแบบเดียวกัน เราจำเป็นต้องเตรียมทุกเกมให้เหมือนกับว่านี่คือการเยือนลิเวอร์พูลซึ่งผมโฟกัสอยู่กับเรื่องนี้ แต่แน่นอนนะว่าผมรู้ดีว่ามันเป็นเกมอีกแบบหนึ่งเราไม่ชนะที่นั่นมาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นเราอยากเปลี่ยนแปลงเมื่อถูกถามว่าผลงานที่แอนฟิลด์เมื่อปีก่อนเป็นแบบอย่างให้ทำตามได้หรือไม่อโมริมตอบว่ามันสำคัญมากจริงๆและผมคิดว่าเราเป็นทีมที่เก่งขึ้นในปีนี้สิ่งสำคัญที่สุดและผมคิดว่าผมได้พูดมาเป็นล้านรอบแล้วคือแนวทางที่เราจะลงไปเล่นจากนั้นที่เหลือเรามีความสามารถพอในการเอาชนะเกมแต่เราต้องเล่นแบบดุดัน เราต้องทำให้แตกต่างจากสิ่งที่เราแสดงออกมาในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ยกตัวอย่างนะดังนั้นหากเราเล่นได้อย่างดุดันและมีโฟกัสกับภารกิจข้างหน้าเราก็สามารถเอาชนะได้ทุกนัดเมื่อถูกถามเรื่องที่หงแดงแพ้รวด3เกมทุกรายการกุนซือโปรตุเกสตอบว่าผมโฟกัสแค่ทีมของผมแน่นอนเลยว่าเราให้ความสนใจกับคู่แข่งเยอะนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งที่ได้แชมป์ลีกและพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากมีโค้ชที่เก่งมากๆแต่ผมโฟกัสกับทีมของตัวเองผมแค่ต้องการเห็นลูกทีมเล่นในแบบที่เราอยากจะเล่นเพียงเท่านั้น สานต่อชัยชนะชอเร้าผีรักษาโมเมนตัมให้สม่ำเสมอลุค ชอว์แบ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องเพื่อนร่วมทีมเลิกทำผลงาน3วันดี4วันไข้และกลับมามีฟอร์มสม่ำเสมอก่อนเยือนลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ปีศาจแดงทำผลงานเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่อันดับ10บนตารางก่อนไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมแดงเดือดซึ่งหงแดงเจ้าถิ่นพลาดท่าพ่าย3เกมรวดรวมทุกรายการชอกล่าวว่าสำหรับเรานั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของความสม่ำเสมอในตอนนี้เราเอาชนะ1เกมแล้วก็แพ้ในเกมถัดไปเราคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากการสร้างโมเมนตัมที่ดีและชนะต่อไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างโมเมนตัมและคว้า3แต้มบางครั้งฟอร์มการเล่นก็ไม่เกี่ยวหากคุณเอาชนะเกมได้การเอาชนะได้มันย่อมเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าเสมอ เมื่อคุณชนะเกมขวัญกำลังใจของทีมก็ดีขึ้นตลอดและมันขึ้นอยู่กับเราที่จำเป็นต้องสานต่อต้องมีความสม่ำเสมอ ผีจับตาอาจทาบเอนริกหนาวนี้มุนโดเดปเตโบหนังสือพิมพ์เมืองกระทิงปูดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาทาบทามเอนริกกองหน้าสำรองของเรอัลมาดริดในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ศูนย์หน้าวัย 19 ปียังไม่ได้ลงสนามสักนาทีในฤดูกาลนี้เนื่องจากชาบี้ อลอนโซกุนซือสเปนิชเลือกใช้นักเตะคนอื่นมากกว่ารายงานเผยว่าปีศาจแดงจับตาสถานการณ์ของเอนริกอย่างใกล้ชิดและอาจยื่นข้อเสนอทางการหากเจ้าตัวยังไม่มีโอกาสลงสนามต่อไป ยูไนเต็ดมองว่าหัวหอกแซมบ้าเป็นการลงทุนในระยะยาวและมีโอกาสเข้ามาจุดประกายให้แนวรุกของทีมที่ยังขาดความสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดแอสตันวิลล่าไบรตันและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็อยากได้หัวหอกเมียสวยรายนี้แต่ดูเหมือนว่ายอดทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดมีความจริงจังมากกว่าเพื่อน ได้แค่เกือบ เผยผีจอปีดิวดีแลบแล้วก่อนแพ้ให้สิงห์มีการเปิดเผยออกมาว่าข้อตกลงการเซ็นสัญญาระหว่างเลียมดีแลบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 90% ก่อนที่เชลซีจะแซงโค้งสุดท้ายเข้าเส้นชัย คว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สิงห์บลูคว้าตัวกองหน้าชาวอังกฤษวัย 22 ปีรายนี้มาจากอิปสวิชทาวน์ด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ในเดือนมิถุนายน โดยเอาชนะปีศาจแดงมาได้ในการแย่งลายเซ็นของเขา หลังจากพลาดการคว้าตัวดีแลบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำต้องเปลี่ยนแผนหันไปคว้าตัวเบนจามินเชสโกมาจากอาร์เบไลป์ซิกด้วยค่าตัว 74 ล้านปอนด์แต่สถานการณ์อาจแตกต่างออกไปอย่างมากโดยเดลี่เมลอ้างว่ายูไนเต็ดใกล้จะเซ็นสัญญากับดีแลบแล้ว ก่อนที่เชลซีจะเข้าปรากฏตัวเข้ามาในวินาทีสุดท้าย มีรายงานว่าสถานการณ์ในตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเหลืออีกเพียง 10% เท่านั้นในการบรรลุข้อตกลง ก่อนจะพลาดการคว้าตัวดาวยิงลูกชายของอดีตนักฟุตบอลลอรี่ดีแลบ ดีแลบวัย 22 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับอิปสวิชในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว โดยทำไป 12 ประตูและ 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 37 นัดในลีกสูงสุด แม้ผลงานส่วนตัวจะยอดเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามแทรกเตอร์บอยก็มิอาจรอดพ้นชะตากรรมต้องตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพและจบฤดูกาล 2024-2025 ด้วยอันดับที่ 19 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ